สวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผมคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้นะครับที่เมตตาตัดชุดหล่อๆให้กับสองหนุ่มนะครับผมพี่โชคทวีกับพี่นำโชคนะครับผมก็ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมสาธุขอบคุณมากครับผม นี่นะครับชุดหล่อมากเดี๋ยวจะพาเดินชมดูรอบๆนะครับ ชุดสวยมากปลานี่นะครับผมแต่ ออกงานนี่คือแบบมีเพชรด้วยนะครับ มีเพชรแบบออกงานเลยนะครับ ผ้าหัวก็สวยมากนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะ มีชื่อของคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้นะปักอยู่นะครับผม เป็นผ้าไหมนะผ้าไหมแท้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เป็นลายพญานาคนะครับผม ส่วนอีกด้านก็จะเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นชื่อของพี่โชคทวีนะครับอีกด้านหนึ่ง ชื่อของคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับ ปอกขาก็ อันนี้ก็สวยนะครับผมมีเพชรด้วยนะมีพญานาคอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับผม นี่คือผ้าโคมนะครับ สวยงามมากนะครับผม มีพญานาคมีเพชรวิบวับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมดูรอบตัวนะว่าจะ สวยงามขนาดไหน มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับผม ด้านหลังก็มี ตัวมา นี่นะครับผม ด้านนี้จะเป็นพี่ สายโชคทีวีชื่อ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับผม สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยเป็นผ้าไหมแท้นะครับผม ของคุณแม่นะครับผม ก็จะมีเพชรแบบวิบวับวิบวับนะครับ สวยงาม ฝีมือการตัดก็ปราณีตมากเลยนะครับละเอียดมากเลยนะครับ วันนี้ก็ลมแรงไปหน่อย ดูเป็นแบบสีทองด้วย จะพาชมข้างหัวอีกรอบหนึ่งครับผม จะวิบวับหน่อยนะครับชุดสองหนุ่มนะครับ ข้างหัว สวยงามมากเลยนะครับผม สวยงามนะครับ รอเลยนะครับแต่ไปแล้วรอมากเลยนะ ตามลงหน่อยตามลงหน่อยนะโชว์ข้างหัวหน่อยตามลงหน่อยตามลงเลยตามลงตามลงหน่อยตามลงเลย ลงหน่อยนี่นะครับ ตามลง สวยงามมากนะพี่ปั๊บเลยนะครับตามลงให้ดิตามลง นี่นะครับ ปั๊บมากนะครับ สวยงามเพราะว่าพี่ใหญ่สูงนะต้องให้ก้มลงหน่อยจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ พี่โชคทวีนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีนะครับ ที่เมตตานะครับผม ทั้งสามหนุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหนุ่มรออีกเชือกหนึ่งนะครับผมที่นำโชคนะครับผม ที่นำโชคก็ อันนี้จะมาในโทนชุดสี ม่วงนะครับผม ม่วงกับสี เป็นสีกรมนะครับโอ้ยได้ เอา นี่น้ำโชคก็จะโทนสีนี้นะครับผม ก็จะมีชื่อของ คุณแม่ลีลาวดีเช่นกันนะครับผมคุณแม่ลีลาวดี ลูกล็อกกี้นะครับ นี่จะ ออกโทนสีม่วงๆนะครับผมสีม่วงสีน้ำเงินสวยงามนะพญานาคเป็นสีทองนะครับ สีทอง สวยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสีพญานาคจะเป็นสีเงินกับสีทองนะครับของพี่นำโชคนะครับสวยมากนะครับ คล้ายๆกันนะครับแต่สวยคนละแบบ ดูที่ขานะครับขาก็จะมีเพชรยันขานะครับผมนี่ถุงขานี่จะมีเพชรด้วยนะครับ นี่นะครับ มีเพชรยันขาเลยนะครับ เดี๋ยววนไปข้างนู้นนะครับผม พาชมรอบตัวเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อพลายนำโชค นี่นะครับพลายนำโชค ผ้าไหมก็จะเป็นแบบเดียวกันเลย สวยงามนะผมเป็นพญานาคสีทองกับสีน้ำเงิน สวยงามแต่วันนี้ลมแรงไปหน่อยนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนผ้าคอก็จะ คล้ายๆกัน มานี่ นี่นะครับผ้าคอก็จะ คล้ายกันเลยมาเอา นะครับ คล้ายกัน มีเพชรยันผ้าคอนะครับสวยงามมีพญานาคด้วยนะครับพญานาคที่ตรงนี้นะครับสวยงามมากเลย นี่ ส่วนผ้าหัวก็วิบวับเหมือนกันวิบวับตามลงเลยตามลงเลย เดี๋ยวลง ตามลง แอบลง ตามลง แอบลง ตามลง ตามลงแอบลง ตามลงแอบลง ตามลง แอบลง แอบลง ลงตามลงไปดิ นะครับมาดูผ้าหัวนะครับผมจะวิบวับ สวยงามมากเลยนะครับผมมีเพชรเพชรเพชรนะครับทองมีเพชรนะ สวยงามมากนะครับผม ลุกขึ้น นี่นะครับผม สองหนุ่มก็ชุดสวยมากนะครับขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีนะครับขอบคุณนะครับผมที่รักและเอ็นดูนะครับทั้งสามหนุ่มนะตัดชุดให้ทั้งสามหนุ่มแต่ของเจ้ากามาก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของสองหนุ่มนะครับ ขอบคุณคุณแม่ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญนะครับผมมากครับผม เอาครับแล้วครับผม ครับผมคุณแม่แล้วครับผมเสียง ครับผม เดี๋ยวอยู่นะครับครับผม ก็จะมีแยงของน้องเจ้ากามาด้วยนะครับแยงนะครับ ไปดูแยงนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ที่ทำแยงให้ทั้งสามหนุ่ม ครับผมเลยว่า ผมครับคุณแม่กันแล้วครับผมครับหน่อยเสียง ครับสวยครับสวยครับผม เสียง ครับผม นี่ก็จะเป็นน้องจอกานะครับอันนี้ได้แยงนะครับแยง ของสองหนุ่มยังไม่มานะครับยังไม่มาได้ของน้องจอกาเสร็จก่อนนะครับ สวยงามมากนะครับจะมีชื่อสลักอยู่ตรงนี้พลายจอกานะครับ มาของน้องจอกาก่อนนะครับ ของพี่ๆมาที่หลังนะครับเอาน้องจอกาขอบคุณครับคุณแม่ก็เลือกครับผม ครับครับผมขอบคุณแม่นะครับอ่ะครับอีกทีหนึ่งแล้วครับผม ครับขอบคุณนะครับผม สวยงามนะเป็นไม้สักนะครับผมสักสวยงามมีลายชัดเจนนะครับสวยงาม ทั้งสามหนุ่มนะครับแต่ว่าจอกามาก่อนเสร็จก่อน ก็จะมีแยงไม้สวยๆไว้ออกงานแล้วนะครับผมขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีเอ็ดลูกนกกี้นะครับผม สวยงามอลังการมากเลยนะครับ เข้ากับชุดนะครับจะเข้ากับชุดนะเพราะว่าชุดสวยแยงก็ต้องสวยด้วยนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับที่เมตตานะครับ แยงไม้ก็จะเข้ากับชุด ผ้าไหมเลยนะครับผมเข้ากัน อันนี้ก็ลองใส่ดูแล้วนะครับพอดีนะครับใส่ได้พอดีเพราะว่าเราเอาแยงเก่าไปวัดนะครับผมใส่ได้พอดีเลย ส่วนของสองหนุ่มก็ต้องรอคิวนะครับ เสร็จ ไม่นานมากสวยงามมากนะครับมองไกลๆนี่อลังการวิบวับมากเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายจอกาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ